โอเคเนาะ อันนี้หนูจะได้เห็นแน่ๆ หนูจะได้ใช้ คือมันจะเป็นเซตแพ็คมา อันนี้จะอยู่ข้างนอกนะลูกนะ มันอยู่ข้างนอกมันวางอยู่อย่างนี้ แล้วทีนี้ อันนี้นะคะ มันจะไม่ได้เปิดนะ มันจะไม่ได้เปิด มันจะเปิดได้ได้ยังไงก็คือ หนูเห็นไหมลูก หนูคงเคยเห็นมั้งของที่ มันในเนี่ยมันมันจะมีแหลมๆแบบเนี้ยใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราแบบว่าหยิบเปิดอันนี้มาแล้วเราเอามาใส่ตรงนี้แล้วเราหมุนเกลียว หมุนเกลียวให้เข้านะ หมุนเกลียวให้เข้าแบบเนี้ย มันก็จะเปิดเองอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นอ่ะชิ้นส่วนอันแรกที่หนูต้องทำก็คือหนูคงต้องจัดการกับอันนี้ก่อนแหละหยิบมันออกมาเอามาต่อใส่กันนะคะ ต่อใส่กันแล้วก็หมุนเกลียวให้แน่น เพราะว่ามันจะได้เปิดปากตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วความจริงไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีตัวปิดนะลูก มันปิดนะคะ แต่เราจะงัดมันออกนะคะ งัดออกแล้วมันถึงจะเปิดแบบนี้ แล้วเราจะเอาไว้เสียบอะไรล่ะ ก็เสียบสายออกซิเจนนะคะ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวถอยก่อนนะลูก อ่ะ โอเค ก็คือเราจะเสียบสายออกซิเจน Cannula ที่ต่อไปหาคนไข้ เข้าใจไหมคะลูก นะคะ แล้วอันนี้เอาไปทำอะไร เอาไปใส่เกลียวที่อยู่เป็นออกซิเจนที่ติดอยู่ตรงผนัง แล้วก็ตรงนี้ไปไปหมุนเกลียว คิดออกไหม เออ นะคะ แต่ตรงนี้อย่าลืมนะ หนูอาจจะเห็นว่ามันปิดอยู่ หนูต้องงัดมันออก มันถึงจะเปิด ค่อยเสียบสายออกซิเจนได้นะคะ แล้วขวดตัวเนี้ยเราคือเรารู้ได้ไงว่าเราจะต้องเปลี่ยนขวดใหม่แล้ว ก็คือน้ำมันเกือบจะหมดนะลูก มันเหลือแค่ประมาณหนึ่งส่วน สมมติอาจารย์แบ่งตัวนี้คือสี่ส่วน มันเหลืออยู่ประมาณแค่หนึ่งส่วนอย่างเงี้ย เราก็เปลี่ยนอันใหม่ได้นะลูก เข้าใจไหมหนึ่งส่วนสี่อ่ะ ก็คือถ้าเหลือแค่นั้นเราก็เปลี่ยนขวดใหม่ได้ แต่บางทีหนูอาจจะไม่เห็นด้วยความที่บางทีเราทำงานโน่นนี่นั่น บางทีมันหมดเกลี้ยงเลย ทั้งหมดเกลี้ยงเป็นไงคะลูก อันนั้นต้องรีบเปลี่ยนโดยเร็วใช่ไหม เพราะว่าคนไข้ on cannula น่ะ เขาต้องมันออกซิเจนน่ะมันต้องผ่านน้ำ เพราะว่ามันเป็น nebulizer nebulizer นั่นหมายความว่ามันต้องผ่านความชื้น น้ำเป็นตัวทำความชื้น ทำให้คนไข้เนี่ยดมออกซิเจนที่มีความชื้น คนไข้จะได้ไม่จมูกแห้ง นะคะ นั้นถ้าหนูเห็นมันหมด อันนั้นคือต้องรีบเปลี่ยนโดยด่วนละ หนูต้องรีบวิ่งไปเอาของ แล้วหนูก็ต้องรีบมาหมุนเกลียวตรงนี้ปิดเนี้ยนะคะ แล้วหนูก็ต้องมางัดตรงนี้ออก แล้วค่อยเอาสายออกซิเจน Cannula คนไข้มาต่อเข้ากับตรงนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ อ่า โอเคนะ นะคะ เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยขวดไอ้ที่เดิมน่ะเอาไปทิ้งไหนนะคะ ก็
โอเคนะคะ เมื่อสักครู่ทุกคนก็คงจะเห็นแล้วนะคะ วิธีใช้ตัวนี้เป็นขวดออกซิเจนนะคะ ที่สำหรับต่อกับสายให้ออกซิเจนนะคะ เราก็จะเห็นว่าถ้าแพ็คสมบูรณ์แบบของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือทุกส่วนนี้คือแยกออกจากกันนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลใจว่าเอ๊ะเดี๋ยวใช้ยากหรือเปล่านะคะ ก็คือแกะถุงออกนะคะ เราก็จะเห็นเจ้าตัวเกลียวนี้อยู่ข้างนอกใช่ไหมคะ เราเอาไปต่อใส่ข้างบนก็คือเหมือนที่คลิปที่ อาจารย์องุ่นสอนเมื่อสักครู่นี้นะคะ เอาไปต่อกันได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ